แว่นเลนส์เปลี่ยนสีเองได้ อยู่ในร่มเป็นสีใสออกแดดเปลี่ยนเป็นสีชาแบบนี้เห็นไหมเวลาอยู่ในร่มจะเป็นเลนส์สีใสนะครับออกแดดก็จะเปลี่ยนเป็นเลนส์สีชานะ ซึ่งตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าไฟฉายจำลองค่าแสงแดดแสง ยู วี นะตัวนี้นะครับเป็นแว่นจากแบรนด์โฟกเซนนะครับตัวฮิตตัวดังใน TikTok ที่เป็นเลนส์เปลี่ยนสีที่สามารถเปลี่ยนเป็นสีชาได้ในร่มเป็นเลนส์สีใสเนี่ยสามารถกรองแสงสีฟ้าจากหน้าจอมือถือนะครับหน้าจอคอมนะ two in one นะครับก็คือกรองแสงสีฟ้าได้นะครับออกแดดเปลี่ยนสีเนี่ยก็สามารถกันแดดกันแสง ยู วี ได้จริงนะผมฉายแสง ยู วี เข้าไปเนี่ยตัวแผ่น test มันจะกลายเป็นสีม่วงนะสังเกตดีๆนะครับถ้าแว่นเลนส์ตัวเนี้ยมันกันแดดได้จริงๆนะแผ่น test เนี่ยมันก็ยังจะต้องเป็นสีขาวอยู่นะครับแบบนี้ นี่ อันนี้คือกันแดดได้จริงๆ ผมบอกเลยแล้วแว่นตัวเนี้ยครบเครื่องสุดๆนะครับใส่กรองแสงสีฟ้าได้ใส่กันแดดได้แล้วแบบเป็นเลนส์สีชาด้วยแบบมันดูดีมันดูมีสไตล์นะครับทรงแว่นเขาก็ไม่ได้มากิ๊กก๊อกนะดูคล้ายทรงวินเทจแต่แบบใส่แล้วออกมาดูดีดูหล่อ smart นะครับวัสดุก็แบบโคตรดีนะดู นี่มีข้อต่อเป็นไทเทเนียมตรงนี้ด้วยนะครับก็คือแบบมันไม่กองแกงเลยนะขาแว่นนะครับในงบประมาณแค่สามแบงค์แดงนะครับมาพร้อมกล่องเก็บแว่นอย่างดีหนังสักหลาดนะครับพร้อมผ้าเช็ดเลนส์แว่นนะแบรนด์นี้นะครับเขาคัดสรรแต่แว่นคุณภาพมาแนะนำเลยนะครับอยากให้ทุกคนได้ลองใส่ตัวนี้มากคือมันเท่จริงๆนะครับพิกัดที่ตะกร้าซ้ายมือ